นะ
อย่าทำแบบนั้นนะเขาเป็นคนป่วยนะ
หุบปากนะไอ้แก่ ฉันกำลังสอนไอ้พิการขนาดเช็ดก้นเองยังไม่เป็น ว่าจะอาบน้ำยังไงแกควรจะขอบคุณฉันนะ
หยุดนะ ช่วยสิขอร้องเลยหยุดนะ
นี่ไอ้แก่ ดูสิ ช็อกโกแลตสดใหม่เลยนะ อยากกินไหม ไม่ต้องเกรงใจนะเดี๋ยวฉันป้อนให้เอง
ท่านประธานครับ
รู้สึกไม่สบายใจเลย ต้องกลับไปดูหน่อย
อย่าทำแบบนี้นะ ช่วยสิ ยังโอเคไหม
เห็นไหมล่ะ นี่แหละคือจุดจบที่ทำให้คุณยามาโมโตะโกรธ
คนที่ทำให้คุณยามาโมโตะโกรธ คือพวกแกต่างหาก
หุบปากนะ ฉันน่ะดูแลคุณยามาโมโตะกับภรรยาอย่างดีสุดๆพวกเขากำลังแช่ออนเซ็นกันอยู่ ก็เพราะว่าพวกแกทำให้รองเท้าของคุณหญิงเขาเปื้อน ทำให้ทริปของคุณหญิงพังหมด ไม่งั้นฉันคงได้ย้ายไป ทำงานที่สำนักงานใหญ่แล้วล่ะ
ช่วยที เป็นอะไรไป
คุณคาตาเซ่นี่มันเกินไปแล้วนะ
ขอร้องนะ ขอร้องเถอะนะ รีบเรียกรถพยาบาลช่วยสามีฉันทีนะ
หุบปากซะ พวกแกน่ะไปเล่นน้ำด้วยกันซะ จะได้ล้างกลิ่นคนจนให้หมดเลย
ช่วยที ปล่อยฉันให้แกทำแบบนี้
ขัดขืนคุณยามาโมโตะก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
อีนางสารเลว แกกล้ากัดฉันเหรอ
เดี๋ยวแกต้องเสียใจแน่ๆฉันสาบาน
เฮ้ เห็นทีแกยังไม่ยอมเชื่องดีนะ
ปล่อยนะใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันจะทำให้แกชดใช้ ช่วยด้วยหยุดนะ หยุดนะ
แกกำลังทำอะไร
นี่ทำอะไรกันอยู่เนี่ย เสียงดังโวยวายขนาดนี้ คิดจะรบกวนงานของประธานอย่างนั้นเหรอ
ฮิโรกิ นายมาที่นี่ได้ยังไง
ท่านประธานกับคุณอาซาฮินะกำลังประชุมกันอยู่เนี่ย แต่ข้างนอกนี่เสียงดังเกินไป ก็เลยออกมาดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
ฮะ ประธานอยู่ที่นี่เหรอ ก็เพราะยายนี่ก่อเรื่อง ก็เพราะพวกแกนี่แหละ
ฉันก็บอกแกไปแล้วไง ว่าต้องดูแลคุณยามาโมโตะกับคุณหญิงให้ดีเนี่ย ก็เลยดูแลแบบนี้อย่างนั้นเหรอฮะ
หมายความว่าไง
ฉันเป็นแม่ของประธานบริษัทเธอ
ไม่มีทาง ไม่มีทางหรอก
ในที่สุดก็รู้แล้วสิว่าฉันกับสามีฉันเป็นใคร นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะไถ่โทษแล้วนะ รีบพาสามีฉันไปโรงพยาบาล
ไม่ ไม่จริง ไม่มีทางหรอก
เฮ้ย คิดจะหลอกกันหรือไงอะฮะ ยาจกอย่างพวกแกเนี่ย กล้าแอบอ้างว่าเป็นคุณยามาโมโตะกับคุณหญิงต่อหน้าพวกเราอย่างนั้นเหรอ
อะไรนะ
เอ่อคุณยามาโมโตะ คุณหญิงครับ ผมถูกส่งมาโดยท่านประธานให้ดูแลทั้งสองท่านเลยครับ คือผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่ได้มาทักทายแต่แรกเนี่ย
เขาจะเป็นคุณยามาโมโตะได้ยังไง
คุณยามาโมโตะคุณหญิง ท่านประธานเป็นห่วงพวกท่านมากเลยนะครับ เขาอยากรู้ว่าทริปนี้พวกท่านจะสบายดีไหม ท่านประธานก็เลยตั้งใจให้ผมเตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆเอาไว้ให้ท่านนะครับ
ฮะ
อะอะอะ
เป็นคูปองช้อปปิ้ง มูลค่า สามล้านเยน
โอ้
โอ้โห
ได้โปรดรับเอาไว้ด้วยนะครับ
โอ้โห
ว้าว เป็นเด็กดีจริงๆ
เดี๋ยวฉันจะบอกเรื่องนี้ให้ประธานทราบเอง
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ รู้สึกเกรงใจสุดๆเลย เชิญครับทางนี้เลยครับผม
ฉันดูคนไม่ผิดจริงๆ คุณหญิง ยายแก่นั่น ก็แอบอ้างว่าเป็นคุณ ฉันสั่งสอนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ รับรองเลยว่าจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีก ฉันจะได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเงินเดือนแน่ๆ
เลื่อนตำแหน่ง ขึ้นเงินเดือน เดี๋ยวพอเธอรู้ตัวตนที่แท้จริงของเรา ฉันอยากจะดูสิว่าพวกเธอจะทำหน้าแบบไหน
หุบปากยายแก่ คนแบบแกนะไม่คู่ควรจะเช็ดรองเท้าให้คุณหญิงเลย แล้วยังมีไอ้แก่ที่สมองเสื่อม แม้แต่จะคลานขึ้นจากน้ำก็ยังทำไม่ได้เลย จะเป็นพ่อของประธานได้ยังไงล่ะ น่าขำจริงๆ
นั่นสินะ คนแบบนี้จะมีลูกเก่งขนาดนั้นได้ไงอะฮะ ลูกชายคนโตของคุณยามาโมโตะคือประธาน ลูกชายคนรองเป็นโค้ชเบสบอลชื่อดัง ส่วนลูกสาวคนโตก็เป็นนักไวโอลินระดับโลก ไอ้ขยะอย่างพวกแกเนี่ย ก็ควรจะมีแต่ลูกขยะสิ
คุณหญิง จะจัดการพวกมันยังไงดีคะ
รีบจัดการเถอะ ไล่ไอ้ขยะคู่นั้นออกไปเลย อารมณ์ดีๆของฉัน กำลังจะหมดไปแล้ว
รับทราบค่ะ
แกคิดจะทำอะไร
ไล่พวกแกออกจากโรงแรมนี้ไง ฮะ
นี่
ช่วยทีเป็นอะไรไหม คุณอยากช่วยฉันใช่ไหม
รู้จักกาลเทศะหรือยังล่ะแกช่วยใครไม่ได้หรอก ยอมรับความจริงเถอะ
พวกแก สักวันก็ต้องได้รับกรรมแน่ๆ
ดูสิ <laughs> ไอ้ขยะนี่ยังจะคิดปกป้องเมียอีก <laughs> ตัวเองยังเอาตัวไม่รอดยังจะช่วยใครได้ล่ะขับจะตายละ
กล้าเถียงกับเมียฉันเหรอ เฮ้ย โอ้โห นี่พวกแก ขนาดกลิ่นยังจนเลยอะ
ข้าทำแบบนี้กับคนป่วย มันเกินไปแล้วนะ
แล้วไงล่ะ ตัวปัญหาที่ขัดขวางงานก็สมควรโดนแบบนี้แหละ รีบจัดการไอ้แก่นั่นซะ อย่าทำให้คุณยามาโมโตะกับคุณหญิงเสียอารมณ์ล่ะ ไร้ประโยชน์จริงๆนะ แค่ไอ้แก่นั่นก็ยังจัดการไม่ไหว
ช่วยทีตั้งสติหน่อย ช่วยที ตื่นเถอะนะ ขอร้องละขอร้องเถอะ ช่วยสามีฉันหน่อยนะ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้เขาอาจจะตายจริงๆ
ทำให้คุณยามาโมโตะกับคุณหญิงโกรธยังกล้าพูดแบบนี้อีกเหรอ
ยา ยาอยู่ไหน กินยาตอนนี้ยังทันอยู่ คืนให้ฉันนะนั่นเป็นยาช่วยชีวิตสามีฉัน
อยากได้เหรอ <laughs> ถ้างั้นก็คลานเหมือนหมาสิ ถ้าฉันอารมณ์ดี อาจจะให้ยาก็ได้นะ เหม่ออะไรอยู่ล่ะ ไม่มาใช่ไหมงั้นฉันจะเหยียบขวดยานี้ให้แตกนะ
อย่านะอย่าเลย ฉันขาดก็ได้ แค่ยอมคืนยาให้ฉัน
ดูสิยายแก่นี่ ขอร้องฉันเหมือนหมาเลยล่ะ น่าขยะแขยงจริงๆนะ
ทำให้คุณยามาโมโตะโกรธก็ต้องเจอแบบนี้แหละสมน้ำหน้า
มาสิ มาทางนี้สิ เจ้าหมา
เอ่อ นี่มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
สงสารพวกมันเหรอ ถ้าเอาคูปองช้อปปิ้งสามล้านนี่ไปขาย ก็จะได้ใช้หนี้หมดเลยนะ
เออ แล้วถ้าพวกเขาเป็นคุณยามาโมโตะกับภรรยาล่ะจะทำไง
ไม่มีทางหรอกคนรวยจะใส่เสื้อสมโสมเข้าทัวร์ถูกๆแบบนี้ได้ยังไง พวกมันสมน้ำหน้า
ฉันทำตามที่เธอบอกแล้วเขายามาเถอะนะ
เหรอคะ แต่แกเป็นคนโกหกนี่นา เพราะงั้น ไม่ได้หรอกนะ
ฉันไม่ใช่คนโกหกฉันพูดจริงๆนะฉันขอร้องละ
อีนี่
ความร่วมมือในครั้งนี้ จะต้องสำเร็จแน่ๆครับ
ใช่เลย ทางนั้นยังไม่เสร็จอีกเหรอนี่ ฉันไปดูหน่อยน่าจะดีกว่า
เราต่างหากที่เป็นคุณยามาโมโตะกับภรรยา ฉันไม่ได้โกหกนะ คืนยามานะ ขอร้องละ
เหรอ อยากได้ใช่ไหม ได้สิ งั้นก็เลียรองเท้าของฉันให้สะอาดเลยนะ ฉันอาจจะลองคิดดูได้นะ
โชอิจิจะไม่ไหวแล้ว ขอร้องละเอายาคืนมานะ
คิดจะเล่นลูกไม้ใช่ไหม
หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้ พวกแกจะต้องรับกรรมแน่
ยายแก่นี่กล้าตบกูเหรอ กดมันไว้ให้แน่น ฉันจะให้รู้ว่าโฮมรันมันเป็นยังไง
พวกแกทำอะไรกันอยู่?